สวัสดีท่านผู้ชมหลายท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ CS:GO Overwatch part ที่ 20 ป่ะ อันนี้ไม่แน่ใจ นะครับผม <coughs> มาฮะเรามา ตั้งใจดูฮะจับตาจับตูดอย่าให้คาดสายตาเลยทีเดียวเชียว <laughs> นะครับผมสำหรับโหมด Overwatch โหมดนี้นะฮะและจังหวะนี้ครับ Suspect เราเก็บไป2คนแล้วครับผม ทำการเช็คอย่างละเอียดฮะได้ยินเสียง Checker นะฮะหนึ่งทีเมื่อกี้ เสร็จแล้ว Checker peek ออกมานะฮะแล้วก็ <coughs> ผู้ต้องสงสัยเราเก็บไปได้นะฮะ และจังหวะนี้ก็ยังคงเช็คกันต่อไปฮะแต่หารู้ไหมว่า Checker กำลังจะออกมาฮะแต่ว่ายังไม่ peek ออกมาฮะเหมือนจะได้ยินเสียงแล้วด้วย แล้วก็ยิงได้นะครับผม ถือว่าเป็นการสะบัดนะฮะเพราะว่า ความเร็ว การสะบัดเนี่ยบางทีมันเร็วเกินไปจน demo จับไม่ทันนะครับผม แล้วก็เสียง sniper ก็เลยไม่ออกให้ได้ยินนะ มี scout ยิงทะลุ mid ออกมาฮะแต่ว่ายิงไม่โดนครับผม และจังหวะนี้ขึ้นไปฮะแล้วก็ยิงได้1คนนะครับผม และเพื่อนทำการยิงอยู่ตรงไฮเวย์ฮะและเพื่อนก็โดนยิงตายครับผม เสร็จแล้วพยายามจะยิงต่อแต่ยิงไม่ได้นะฮะ คราวนี้ไม่รู้ว่าซ้ายหรือขวา นะกำลังลังเลใจอยู่ฮะจังหวะนี้ และก็เช็คอยู่ CT ฮะ ความมั่นใจเหลือเฟือและจังหวะนี้เพื่อนจะวิ่งเข้าไปยิงแต่ว่ายังยิงไม่ได้ฮะ และ CT กระโดดขึ้นมาแต่ว่ายังเก็บไม่ได้ต่อฮะจังหวะนี้แล้วลงไปโดนเพื่อนเก็บเข้าไปไล่ ลิ้นพัน <laughs> เก็บไปได้เรียบร้อยนะฮะ โอ้โห มีการปิดประตูกันเกิดขึ้นนะครับ เสร็จแล้วจังหวะนี้ suspect ของเรายังจดจดจ้องจ้องเหมือนกับว่าเพื่อนได้ยินเสียงนะฮะแต่ว่ายังไม่มาปรากฏตัวให้เห็นแล้วจังหวะนี้ออฟเขา peek ออกมาฮะ แต่ว่ายังยิงไม่โดนครับแล้วก็เดินกลับไปถือ CZ Auto แล้ว CZ Auto เก็บไปได้อย่างสวยงามครับผมฝั่ง CT เริ่มกันตามใหม่ฟันเพื่อนไปหนึ่งทีนะฮะ มีการหมั่นไส้กันเกิดขึ้นนะครับผม และทำการปา smoke ยิงทะลุ smoke ไปหนึ่งทีฮะ ไม่ชัวร์ครับผมแต่ sense ดีและเดินมายันนี่ทำยังไงโอ้โหยิงกลับไปได้นะฮะแต่เพื่อนตายเหมือนกันครับผม และเพื่อนกำลังเดินเช็ค checker ครับผม ปรากฏว่าไม่เจออะไรนะฮะ ทำการปา molotov หรือไม่โดนแฟดหน้าเขาใส่กันเลยทีเดียวฮะ ไม่ทราบว่าใช้ครีมอะไรกันมายังไม่ทราบเหมือนกันฮะ ปา molotov ดัก heaven เข้าไป เสร็จแล้ว CT วิ่งมาจังหวะนี้กระโดดกลับไปฮะ ยังยิงไม่ได้ครับติดอยู่ฮะ ใช้ scout พยายามตัดออกมาแต่ว่ายังไม่ได้อยู่ดีฮะ AWPer ฝั่งนี้ก็เล็งอยู่ฮะ เสียเปรียบจริงๆครับ และก็ยิงได้อีกหนึ่งคนนะฮะ score kill ของเขาตอนนี้ค่า 9 ตาย 3 นะครับผม และดูเหมือนว่า ยังไม่มี อะไรที่น่าสงสัยสักเท่าไหร่ ดูเป็นการเล่นที่ปกติมากครับตอนนี้ เสียงอะไรวะ เสร็จแล้วตอนนี้ เอ้าเพื่อนโดน headshot ไปนะครับผม และปา smoke ติดอย่างนี้ โอ้โห funny moment มีการฟันเพื่อนด้วยนะครับหนึ่งที แม่ ทีมนี้เป็นตลกคาเฟ่หรือไงครับเนี่ย และเพื่อน peek ออกไปใน B และจังหวะนี้จะทำยังไงต่อครับผมเดินถือ Op เข้ามาใน checker แต่ว่ายังทำอะไรต่อไม่ได้ แล้วจังหวะนี้CT peek ออกมาฮะแล้วก็หยิบปืนกลับไปแต่ว่าโดน AWP ตัดไปได้หนึ่งทีฮะและ AWP peek ออกมาอย่างนี้ก็ซวยอยู่แล้วครับผม โอ้โห ทำการ reload magazine หนึ่งทีฮะเช็คแม็กอย่างสวยงามครับผม แล้วจังหวะนี้เพื่อนสเปรย์ออกมาแต่ว่าไม่เจออะไรเลยฮะ โอ้โห นี่สายควันมาครับเนี่ย สงสัยจินตนาการเพ้อฝันเยอะ เอ้าแล้วเพื่อนหัวแตก เก็บ headshot ไปได้อีกแล้วนะฮะคนคนนี้สเปโร่แล้ว CT ก็ยิง headshot กลับมาอีกหนึ่งทีครับผม โอ้โหสเปโร่เก็บไป 3-4 หัวเลยนะราวเมื่อกี้ แม่ โคตรเท่ และก็ปาแฟดออก B ฮะ และ set smoke กันเกิดขึ้น แล้วฝั่ง CT ย่องเบามาที่ checker ฮะ ตอนนี้ยังไม่มีใครเห็นแล้ว และเพื่อนยังไง เพื่อนปาแฟดออกไปแบบนี้แต่ว่าคนยิงออกมาไม่ตายฮะ แล้ว CT ก็วิ่งกลับไปฮะ โดนแฟดทีหนึ่งเพื่อนนี่หลงเลยฮะ หันกลับมายิงเพื่อนด้วยกันเองเฉย และก็ดักอยู่ checker ฮะ ยังไม่มีใครรู้ครับผม และเพื่อนอ้อมหลังได้มาหนึ่งคน set flash เข้าหน้าเพื่อนไปหนึ่งทีฮะ หน้าขาวใสไร้สิวใช้ครีมเอาเห็นขาครับผมจังหวะนี้อ้าวเรียบร้อยครับหลังเข้าฮะแหกครับแต่บ้านเรียกแหก มาดู stats กันบ้างนะครับผม stat อ่ะ ผู้ต้องสงสัยค่า 11 assist 1 ตาย 5 นะครับผม MVP 2 นะครับ แต้มรวมตอนนี้ 28 และจังหวะนี้กำลังจะ peek เข้า A และฝั่งนั้นก็ peek เข้ามาแต่ว่าโดนยัดกลับไปเหมือนกันนะและก็ยึด A site เป็นที่เรียบร้อยครับผม และจังหวะนี้The Suspect ของเราทำยังไงดี เขาเล่น Op ทั้งเกมเลยฮะ และตอนนี้กำลัง planting bomb นะครับผม เสร็จแล้วก็เดินกลับมาโดนแฟดเพื่อนไปหนึ่งทีหน้าเขาสายไร้สิว A main กำลังเดินมาโดยไม่รู้ตัวและจังหวะนี้เขาทำยังไงยิงปรับไปโอ้ low HP แล้วก็ยิงตรง A main ไปได้หนึ่งคนนะฮะตอนนี้ริ้นฟันไปหมดแล้วครับผม A main ตัวสุดท้ายจังหวะนี้สเปโร่เก็บ headshot ไปอีกแล้วนะฮะโอ้ดีเซิร์ตเขาไร้เทียมทานจริงๆครับคนคนนี้ และจะยิงได้หรือไม่โอ้โหเห็นแขนแล้วแต่ว่าสะบัดยิงไม่โดนและเพื่อนก็เก็บไปได้ครับผมสเปโร่หัวแตกฮะ สกอร์ผู้ต้องสงสัยเป็น12ต่อ12ตาย5ไม่ได้ต่อ ได้มาสกอร์ตอนนี้เป็น5-5ครับผม แล้ว CTP ออกมาอย่างนี้แล้วจะยิงได้หรือไม่โอ้โหมีการสะบัดกันเกิดขึ้นแล้วจังหวะนี้ทีก็พีออกมาอีกแต่ว่าเก็บ headshot ไปได้นะครับผม ทีมโจรนะฮะและโจรไม่รอช้าฮะตัดได้อย่างนี้ก็ต้องรีบโถมเข้าไปฮะ ไม่รอช้าจริงครับ ไม่ปล่อยโอกาสให้เสียเวลาและจังหวะนี้โจรพี่ออกไปโอ้โหนั่งยองๆยิงนะครับผม ปืนกลหมดไม่พอฮะชัก ปืนพกไล่ตอดยิงโอ้โห ใจเขาได้จริงครับคนนี้แม่ และกระโดดลงไปเลือดโล HP แล้วจังหวะนี้บีเบปะทะกันเกิดขึ้นนะชีตยิงโอ้โห ซัสเปกเราก็ยิงไม่ได้เหมือนกันนะฮะ กลายเป็นว่าคิวสุดท้ายเป็นของ Return ครับผม Latin ใช่ไหมอ่านถูกปะวะไม่รู้อะ และจังหวะนี้เหมือนกับว่าจะวิ่งเข้า ทำแต้มมันที่ A นะฮะ และทำการพี่ออกมาเขาเปิดแฟลชเข้ามาแบบนี้แล้วโอ้โหเป็นทางโจรนะครับที่ตัดเก็บเพชรจอดชีตไปได้แล้วก็พีคออกไปยิงอีกโฟกลิฟตายคาที่เลยฮะลงข่าวหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งแล้วก็ผู้ต้องสงสัยเก็บคิวตรงรถขาวไปได้หนึ่งตัวนะฮะ โอ้โห รู้สึกว่าทีมของซัสเปกจะมีคนเปิดที่ค่อนข้างเฟี้ยวอยู่นะฮะเป็นคนที่เล่นแล้วไม่กลัวอะไรเลยครับคนที่ชื่อตัวโอเนี่ย นะฮะอันนี้เป็นชื่อปลอมนะฮะเป็นชื่อปลอมทั้งหมดเลยฮะไม่ใช่ชื่อจริงแต่อย่างใดนะครับผม เป็นชื่อที่ Overwatch เขาตั้งขึ้นมาอีกทีนึงฮะ เสร็จแล้วจังหวะนี้ก็ยิงโดนนะฮะโอ้โหไฮเวย์และตัวสุดท้ายอยู่ที่เอเมนจังหวะนี้โอ้โห คมเข้มนะครับผม แม่ ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้าง มั่นอยู่นะครับแบตเมื่อกี้ หลักฐานไม่เพียงพอเลยนะครับ ไม่รู้ว่าโดน report มาได้ยังไง นะฮะแต่เราไปดูคนที่2กันดีกว่าครับผม และคนที่สองไม่รอช้าแต่อย่างใดนะฮะ จังหวะนี้หัวหมุนกันเลยทีเดียวครับผม สัตว์กูเวียนหัวและยังอีกยังไม่เลิกอีก เหมือนเขา set bot ให้ bot ยืนอยู่กับที่แล้วก็เดินไม่เยอะมาก หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ นะฮะว่าเขามี bot หรือว่ามี อะไรหรือเปล่าแต่คืออย่างรวมๆแบบนี้คือ boost rank กันแน่นอน นะฮะดูจากสภาพแล้วเนี่ย 12-0 28 kill แล้วก็ปล่อย bot มา 5 ตัว ก็นะฮะ Overwatch ก็มักจะมีอะไรแปลกๆมาให้เราดูเสมอ นะครับผม โปรแกรมช่วยเล็ง ไม่น่าใช่ สร้างปัญหาเหรอ คือเราเอาผิดมันได้ไหมอ่ะคือมัน boost rank กันอ่ะแล้วมันปล่อย bot มายืน spin อะไรอย่างเงี้ยเราเอาผิดมันได้ไหมอ่ะ <laughs> น่าจะสร้างปัญหาใช่ไหมน่าจะสร้างปัญหาแหละ น่าจะใช่มั้งผมก็ไม่รู้ว่าคือผมไม่รู้จะใส่อะไรเลยอะ เจอเมื่อกี้กูอึ้งเลย <laughs> คือแบบตั้งแต่ทำ Overwatch มา 20 part กูไม่เคยเจออะไรอย่างนี้เลยนะ นี่ part ที่ 20 นี่แจ็คพอตเลย งงเลยแบบไอ้เหี้ยแบบนี้มันมีด้วยเหรอวะไอ้ห่าเอ้ย คนตะกี้ยังถือว่า ไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่ฮะเราก็ต้องแถมอะ ต้องแถมให้เป็นคนที่3นะครับคนนี้ เฮ้ยเจ็ดกี้ <laughs> โดน scope ทะลุ smoke ว่ะ เอาอ่ะ แต่วันนี้ทำไงต่อฮะ ยิงลงมาได้แล้วก็ได้ยินเสียงเข้ามาข้างหลังฮะแต่ว่า timing ไม่ดีครับถือมีดหาปืนเฉย และดูเหมือนถุงมือจะติด bug อีกแล้วนะฮะ เป็นถุงมือ ของ ตำรวจ ไม่ใช่เป็นถุงมือถุงมือตำรวจแต่อยู่ฝั่งโจร ถุงมือมันบั๊กฮะช่วงแขนมันบั๊กครับผม ช่วงนี้ CS:GO patch นี้จะเป็นกันบ่อยฮะเป็นกันเกือบทุกคนเลยนะครับผมถุงมือบั๊ก จะเป็นกันเยอะมาก เราอย่าเพิ่งพูดเรื่องถุงมือฮะเราต้องตั้งใจจับตาจับตูดดูที่เป้าของผู้ชายคนนี้ดีๆฮะ แหม การ ละเลง ถือว่ายังไม่ชัดเจนเดี๋ยวต้องรอดูต่อไปว่ะ เพราะตอนนี้เขาฆ่าไป16 ตาย 9นะครับผม ไปเว้ย ไปเว้ย ยังไงเว้ย โอ้โหแฟดอัดหน้านี่ขาวจั๊วะเลยฮะ เหมือนเขาจะวิ่งปีเข้าไปที่ A นะฮะ แล้วรู้สึกว่า A จะเคลียร์ครับผม และบอมก็ไม่วางด้วยนะฮะ โอ้โห เขาเดินกลับมาฮะ แล้วก็มีการยิงเช็คกันเกิดขึ้นฮะ แล้วจังหวะนี้ side peek เข้ามาแต่ว่ายังไม่รู้ฮะ แล้วก็ยิงไปแต่ว่าไม่โดนเอาโดนหัว headshot เฉย แล้วก็เก็บไปได้อีกหนึ่งคนนะฮะ โอ้เพื่อนช่วยไปได้ สุดท้ายก็ได้ win นี้ไปครับผม มีการปาแฟดอัดหน้าเพื่อนกันเกิดขึ้นครับผม แล้วยังไงต่อฮะ ทำการเดินเช็คเดินเช็คแต่ว่า ยังไม่เจออะไรผิดปกติสักเท่าไหร่ฮะ เหมือนเขาจะเล็งมุมเดิมแปลกๆนะฮะ แล้วตรงมิดมาแบบนี้ เอ้ย ยังไงฮะ ยังไง เริ่มไม่กินแล้วนะ และไฮเวย์พยายามจะพลิกออกมา เอ้า แม่ มันเริ่มแปลกๆไหม ก็ยังไม่แน่ใจฮะ ดูกันต่อไปครับผม อาจจะแบบว่าเล่นด่านนี้บ่อย วางเป้าเป๊ะ ทางที่เขาจะออกอะไรอย่างงี้มั้ง เห็นแล้วเขาเดินไปที่ มิดครับผม ยิงห้องท่อเสร็จแล้ว จังหวะนี้จะโดดลงไปเคลียร์ไหม แล้วเพื่อนก็ยิงท่อไปอีกหนึ่งทีฮะ และเหมือนเห็นตัวอยู่ใน site 2คนแล้วครับ จังหวะนี้พยายามจะเช็คดูฮะ แต่ว่า เขายิงทีแบบว่าเป้าดีดมากฮะ และก็เหมือนจะเห็นลางๆฮะ จังหวะนี้ แล้วยังไงต่อ เขาดักรอฮะ ดักรออย่างมีความหวัง เอ้ย เหมือนเป้ามันล็อกตัวเลยว่ะ เหมือนเป้ามันล็อก เฮ้ย ใช่ไหม ใช่ไหม เหมือนเป้ามันล็อกตัวเลยว่ะ เฮ้ย เมื่อกี้มัน ผมว่ามันเอมตัวไม่ได้เอมหัวว่ะคนเนี้ย ดูเป้ามันลากๆไงไม่รู้ว่ะ เมื่อกี้ มันทำแม่งทำแม่งไงไม่รู้อะ รอดูจังหวะนี้ฮะ โดนแฟดกันเล็กน้อยฮะ ไม่เล็กน้อยอะ น่าจะวอกอยู่อะ แล้วยังไง แล้วยังไงดี เดินมาที่มิดนะฮะ แบบไม่กลัวอะไรเลยฮะ และจังหวะนี้ยิงกับไม่โดนนะ ทำการเล็งรออยู่แต่ว่า ไม่ใช่ เขาพีออกมา อ้าว แล้วจังหวะนี้เราเดินสวนกัน แทบจะแบบเดินมาจับมือก็ได้แล้วฉากเมื่อกี้ นี่กูคิดมากเหรอวะที่บอกว่าเป้ามันเอ็มตัว แต่มันเหมือนเลยนะเมื่อกี้โอ้โห อาจจะเป็นความบังเอิญนะฮะอาจจะเป็นความบังเอิญอะไรอย่างนี้ มีซ้ายหนึ่งคนอ่ะ มีซ้ายหนึ่งคนอ่ะ แต่จังหวะนี้แหละครับจังหวะที่เขาอยู่คนเดียวนี่แหละ ยังไม่โดนนะครับผม เนี่ยเห็นป่ะเป้ามันเอมตามตัวนะเว้ย เฮ้ย23-11สกอร์ที่ 11-9 ครับผม เนี่ยเหมือนจะมีล็อกเป็นช่วงๆอ่ะเขาไม่ได้แบบล็อกยาวอ่ะ นะโดนสวนกลับมาหัวแตกเลย ใช่ปะวะ มันน่าจะใช่นะหรือเปล่าวะ คุณเริ่มไม่แน่ใจอีกแล้วเนี่ยสองจิตสองใจว่ะ มีการยิงทะลุสโมกไปโดนหน่อยๆด้วยนะ ยังไงแน่วะคนเนี้ยยังไงแน่วะ เอาไง ยังไงเอายังไงน่ะเห็นป่ะ มันล็อกตัว เนี่ย ว่าแล้วมันล็อกตัวจริงด้วยเฮีย โอ้โหไอสัตว์ชัดเจน ดูดิ มีพีไฟมีพีไฟแต่ยิงไม่โดนไง มันยิงไม่โดนไง โอ้โห เป้าแม่งลากตามตัวเลยอ่ะมันไม่ได้ aim หัวเว้ยยัดเก้ aimbot มันมาพร้อมกับ wallhack <laughs> โปรแกรมอื่นไม่รู้รู้แค่นั้น ถือว่าจบกันไปนะฮะสำหรับ3คนที่ผมดูไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผม ก็ถ้าผม วิจารณ์ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้นะตรงนี้ด้วย นะครับผมสำหรับคลิปหน้ามีอะไรให้ติดตามกันต่อก็ขอให้ติดตามกันต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้รักทุกคนครับและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมเก้าอี้ เดี๋ยวก็จะมีคนมาเม้นถามอีกว่าเก้าอี้คืออะไร อย่าลืม แชร์